เมื่อประมาณสัก 3,000 ปีมาแล้วนะ ที่อิสราเอลนี่มี กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งนะ ชื่อโซโลมอน เป็นกษัตริย์ที่ฉลาด นะ แล้วก็มีความสามารถมาก มีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่งเนี่ย พระองค์อยากจะทดสอบ ความสามารถภูมิปัญญาของเสนาบดีคู่ใจคนหนึ่ง ก็เลยเรียกมานะแล้วก็ให้ไปหา แหวน เรือนหนึ่ง นะ เพื่อจะได้ใช้ใส่ สวมใส่ใน พิธีสำคัญในอีก6 เดือนข้างหน้า แล้วแหวนนี้เนี่ยนะ จะต้องมีความพิเศษก็คือว่า คนที่กำลังมีความสุขเนี่ยเห็นแล้วจะเศร้าทันทีเลย ส่วนคนที่กำลังเศร้าโศกอยู่เห็นแล้วนี่ก็จะ มีความสุขขึ้นมาทันใดเลย ว่าเป็นโจทย์ที่ สร้างความ หนักใจให้กับเสนาบดีคนนี้มาก กษัตริย์โซโลมอนก็รู้ว่าเนี่ยแหวนอย่างเนี้ยคงจะหาไม่ได้หรอก แต่ก็อยากจะทดสอบความสามารถของเสนาบดีคนนี้ เสนาบดีคนนี้ก็เลยนะต้อง เรียกว่า เดินทางเร่ร่อน เพื่อไปแสวงหาแหวนเรือนเนี้ยแหวนวงเนี้ย เรียกว่าเดินทางนะ ตลอด6 เดือนเลยนะเกือบ6 เดือนนี่ ไปเมืองแล้วเมืองเล่า ก็ไม่เจอแหวนที่ว่า จนกระทั่ง นะใกล้ถึงกำหนดพิธีสำคัญนะ ที่ กษัตริย์โซโลมอนเนี่ยจะต้องใช้ ต้องสวมแหวนวงนี้ในงาน เสนาบดีก็เลย กลับเข้ามายังเมืองหลวงนะเยรูซาเล็ม ก็ หมดหวังนะรู้สึกท้อแท้ว่า งานนี้คงทำไม่สำเร็จ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ บ้าง วันสุดท้ายเนี่ยนะก่อนที่จะถึงพิธีสำคัญเนี่ย เสนาบดีก็ ผ่านย่านที่ว่าเป็นแหล่งเสื่อมโทรมหรือว่าชุมชนแออัดนะ ที่ มีคนยากคนจนเยอะแยะ ก็ไปเห็น ชายชราคนหนึ่ง นะท่าทางมีความสุข ทั้งที่ ยากจน ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาได้ รีบตรงไปที่ ร้าน ขายแหวน แล้วก็ขอซื้อแหวนทองเกลี้ยง มาวงหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ไปให้ช่างนี่แกะสลัก ข้อความก็มีแค่ 4-5 คำนั่นแหละ เสร็จแล้วก็รีบนะเข้าวังเลย ทันพอดีนะ แล้วก็ถวายแหวนวงนี้ให้กับ กษัตริย์โซโลมอน กษัตริย์โซโลมอนนี่เห็นนี่ก็ ยิ้มเลย ดีใจ เพราะมันคือแหวนที่ ต้องการ ทั้งที่ เดิมนี่ก็คิดว่า ไม่มีทาง พบหรอกนะแหวนแบบนี้ แหวนวงนี้นะก็มีข้อความ 4-5 คำนะว่า แล้วมัน ก็จะผ่านไป มันตรงกับที่กษัตริย์โซโลมอนต้องการเลยนะ ก็คือว่า คนที่มีความสุขนะ เห็นแหวนวงนี้แล้วก็จะเศร้าเลย ส่วนคนที่เศร้าโศกนี่เห็นแหวนวงนี้แล้วก็จะมีความสุขทันทีเลย แล้วมันก็จะผ่านไปนะ อันนี้มันเป็นสัจธรรมความจริงนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ จะว่า ให้กำลังใจคนที่กำลังมีความทุกข์ ไม่ว่าจะเศร้าโศกเสียใจ นะหรือว่า กำลัง อ่อนอกอ่อนใจท้อแท้ เพราะว่า ไอ้ความทุกข์ที่ตัวเองประสบอยู่เนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านไป เหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้คนเรานะ มีความทุกข์ จะเป็นความเศร้าโศกจะเป็นความเหนื่อยยากลำบาก จะเป็นความคับแค้น ล้วนแล้วแต่นะไม่เที่ยงนะ ในสุดมันก็ต้องผ่านไป อันนี้เป็น สิ่งที่ เตือนใจแล้วก็ ให้กำลังใจคนที่กำลังมีความทุกข์เป็นอย่างดี รวมทั้งคนที่กำลังมี ต้องประสบกับความทุกข์เพราะ การแพร่ระบาดของโควิด คนที่ทุกข์ยากเดือดร้อนไม่ว่าเพราะความเจ็บป่วยหรือเพราะว่า เศรษฐกิจมันถดถอย หลายคนก็ เฝ้าแต่ ภาวนาว่าเนี่ย นะขอให้ เหตุร้ายเหล่านี้มัน ผ่านไปสักที แต่บางที ก็ดูเหมือนว่า มันจะอยู่ค้ำฟ้าแต่ที่จริง แล้วมันก็จะผ่านไป ไม่ใช่เฉพาะ เหตุร้ายๆอย่างโควิดอย่างเดียวนะ ความทุกข์ยากลำบากอย่างอื่นก็เหมือนกัน ความเหนื่อยยากนะ เพราะ ต้องเจออุปสรรค หรือว่าต้องปากกัดตีนถีบ เพื่อเลี้ยงลูก ดูแลครอบครัวหรือว่า ทำงานหนักนะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย โดยเพราะโควิดซึ่ง มาแล้วนะวันแล้ววันเล่านี่ไม่ได้ลดเลย จนบางคนก็ท้อ แต่ถ้าเราตระหนักถึงความจริงหรือ เชื่อมั่นว่านะ ในที่สุดมันก็จะผ่านไป เราก็จะมีกำลังใจนะ เราก็จะมีกำลังใจที่จะ สู้ต่อไป เพราะเรา มั่นใจว่า ในที่สุดมันก็จะผ่านไปเหมือนกลางคืนที่ ในที่สุดก็จะต้องนะ กลายเป็นสว่าง ที่จริงไม่ใช่เฉพาะ เหตุการณ์ เลวร้ายต่างๆนะที่มัน จะผ่านไปในที่สุดนะ ไอ้ความทุกข์หรือความรู้สึกทุกข์นะที่อยู่ในใจเราก็เหมือนกัน มันก็ไม่เที่ยงนะ ในที่สุดก็จะผ่านไปเหมือนกัน เหตุร้ายบางอย่าง มันยังไม่ทันผ่านไปเลย แต่ว่า ไอ้ความทุกข์ในใจเรามันก็จะ เลือนหายไปเลยก็ได้ เหตุการณ์บางอย่าง มันเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้แล้ว อย่างเช่นคนรักตายจากไปหรือว่า ตัวเองเกิดอุบัติเหตุ ต้องตัดขา เสียขา หรือว่า เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยนะ จะให้มันพลิกผันกลายเป็นว่ากลับมาเดินได้นี่ มันอาจจะยากนะหรือเป็นไปไม่ได้คนที่จากไปแล้ว เขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมาแล้ว แต่ว่าความรู้สึกนะความรู้สึกเศร้าโศกเนี่ยความทุกข์ มันไม่มีวันที่จะยั่งยืน แม้เหตุการณ์ไม่แปรเปลี่ยนนะแต่ว่าความรู้สึกมันแปรเปลี่ยนได้ เพราะอะไรนะเพราะว่า เริ่มทำใจได้ยอมรับได้คนที่ตาบอดคนที่เสียขาคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต คนที่สูญเสียคนรัก วันแล้ววันเล่าก็อาจจะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจรู้สึกคับแค้น แต่ว่าพอ ผ่านไป สักระยะหนึ่ง ไอ้ความรู้สึกเหล่านั้นก็จะคลี่คลาย แล้วเขาก็จะกลับมายิ้มได้นะ เหมือนเดิม งั้นเวลาคนที่มีความทุกข์แบบนี้เนี่ยนะอย่าไปท้อแท้ท้อถอยหรือว่าอย่าไปตีอกชกหัว นะหรือว่า ไปหมด หวังหมดกำลังใจ ให้เชื่อมั่นนะว่า ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้มันจะอยู่กับเราไม่ได้นาน เพราะว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง แต่ในระหว่างที่มันยังอยู่กับเราก็อย่าไปเร่งนะไปเร่งให้มันหายไป หรือไปผลักไสมัน เพราะยิ่งทำอย่างนั้นมันก็ยิ่ง เหมือนกับต่ออายุให้มัน เหตุร้ายๆที่อยู่รอบตัวเรา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองหรือในโลกนี้เช่นโควิดก็เหมือนกันนะ เราเชื่อมั่นเรารู้แน่ว่า ในที่สุดมันก็จะผ่านไป แต่ก็อย่าไป เร่งหรือไปรอคอยว่าเมื่อไหร่มันจะไปสักที ขืนทำอย่างนั้นเนี่ยยิ่งเป็นทุกข์นะ เพราะว่ามันจะทำใจไม่ได้ว่าทำไมไม่ไปสักทีทำไมมันยังไม่หมดไปสักที ทำไมมันยัง เป็นอยู่อย่างนี้ อันนี้ มันยิ่งทำให้ทุกข์นะ มันผ่านไม่ต้องผ่านไปในที่สุดแต่อย่าไปเร่งหรืออย่าไปรอคอยมันมากเกินไป ให้กลับมาอยู่กับ ปัจจุบันทำปัจจุบันดีที่สุดด้วยความเชื่อมั่นว่า ความทุกข์ก็ดีเหตุร้ายก็ดีนะมันก็จะต้องผ่านไปในที่สุด ขณะเดียวกันคนที่มีความสุขนี่ก็ต้องตระหนักนะว่าไอ้ความสุข นะ ที่เรามีตอนนี้เนี่ยในที่สุดก็จะผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสุขหรือว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เช่นสุขภาพนะคนรักเงินทอง การงานชื่อเสียง พวกนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะ ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นอดีตไป หรือถึงแม้มันยังไม่แปรเปลี่ยนไปแต่ความรู้สึกในใจมันแปรเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าเบื่อนะ ยังร่ำรวยเหมือนเดิม นะแต่ว่าเบื่อแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปลิงโลดดีใจ นะกับความสุขที่มี ให้เตือนใจ เอาไว้ว่า สักวันหนึ่งมันก็จะเลือนหายไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงกับมันมากอย่าไปเพลินกับมันมาก มันมาก็ดีแล้วนะแต่ว่าอย่าไป ยึดมั่นสำคัญหมายกับมัน หรือไปหลงไปเพลินกับมัน เพราะถ้า มันเสื่อมมันสลายมันหายไปเมื่อไหร่ก็จะทุกข์มันนั้น แต่ว่าถ้าหากว่าเรารู้ทันมันนะ ไม่เพลินไปกับมันถึงเวลาที่มันเสื่อมไป ใจก็ไม่ทุกข์นะ มันทำได้อยู่ เพราะเนี่ยสำหรับคนที่มีความทุกข์นะก็ให้ระลึกว่าให้เชื่อมั่นว่า แล้วมันก็จะผ่านไป แล้วก็เตรียม พร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พระขันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ